สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้นน้องพายุร้องไห้หนักมาก รู้คำตอบแล้วพีคสุดๆ ร้องหนักมากใครเป็นคนทำ เผลอแป๊ปๆ ก็เป็นหนุ่มแล้วล่ะครับสำหรับสายฟ้า พายุ คู่แฝดซุปตาฟันน้ำนมลูกชายสุดที่รักของชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตแถมเป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งอีกไม่นานเกินรอพี่สายฟ้าพี่พายุ ก็เตรียมเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน เพราะตอนนี้หม่ามี๊ชมพู่กำลังตั้งท้องอ่อนๆ และล่าสุดค่ะว่าที่คุณแม่ลูกสามได้พาลูกๆออกจากบ้านอีกครั้งไปทานอาหารนอกบ้าน งานนี้พี่สายฟ้าพี่พายุต่างดีดากันสุดๆค่ะ นอกจากจะได้เปิดหูเปิดตาแล้วยังได้ทานอาหารอร่อยๆอีกด้วย แต่ทำไมงานนี้มีเด็กเสียน้ำตาอย่างหนัก แต่พอรู้ความจริงแล้วทำพี่ๆแฟนๆทั้งขำทั้งเอ็นดู ก็เพราะยุหิวอ่ะแม่ น่าเอ็นดูซะเหลือเกินค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ